ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปตรงนู้นโอ้อยู่นี่
ไอ้แบร์หัวอยู่นี่นะไอ้แบร์หัวอยู่นี่ รอหามุมเข้าหลังเราอยู่
ข้างหลังสปินมาข้างหน้า เราโดนลุมนะแทงกระจายดีๆ
ว่ามาอัพละตรงตรงนี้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 
เดี๋ยวเราไปโชว์ข้างหน้าชิวๆโอเคเดิน
ๆจะชนนะจะชนนะ
east ทุกคน sprint north east นะห้าสี่สามสอง sprint sprint north east sprint sprint north east มา sprint north east มา
มัน ดิดมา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 
sprint north east มา sprint north east มา
เออมันดิดมา on ping นี่นะดิดมา on ping
โอเคโอเคเข้ามาเข้ามาเมื่อกี้เขาล่างมาโฮโฮโชว์นี่ลูกเซาเวส
แทงดูเสาหน่อย
โอลี่โอลี่ฟูเช็คโอลี่ฟูเช็คโอลี่ฟูเช็คโฮเซาเวสโฮเซาเวสโช
ไอ้แบร์หายนะเดี๋ยวพี่ไปดูตามฝั่ง
ไม่ไม่ไม่มีคนดูเสาเลย
ได้ได้พี่โอกำลังไปดูเลย อัติวอกกี้กลับมาหน่อย รอโฮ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 
แต่ว่าเอามา
ลูกเสาเวส
เดี๋ยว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 
รอรอ
อ๋อตัวโง่ๆไอ้สัส
รอรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแบร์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 อยู่
โอเคโอเครอรอแท็กแท็กโฮซาเวสนะแท็กโฮซาเวสที่เหลือเดินซาวิสมาแท็กโฮซาเวสที่เหลือเดินซาวิสแท็กโฮเดินซาวิสมา ไม่เป็นไรเดินซาวิสมาเดินซาวิสมาโอเค turn north west turn north west turn north west มา first gate first gate นะ west shallow นะห้าสี่สามสองหนึ่ง first gate west shallow first gate west shallow ไป come back come back come back กลับมากลับมาเตรียมเตรียมทั้งหมดทั้งหมด look west ทั้งหมด look south west ทั้งหมด look south west นะ เตรียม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  south west counter south west shallow นะห้าสี่สามสองหนึ่ง south west shallow south west shallow come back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  ขอลูกค้าข้างหน้าหน่อยเราข้างหน้า
แบร์แบร์แบร์อยู่ ping
โอเคโอเคแท็กโฮซาเวสนะเดินสวิตมาไหนเดินสวิตมาเดินสวิตมาเดี๋ยวเราเองเกตแบร์เดินสวิตมา
ยังไม่ลงยังไม่ลงยังไม่ลงมา
ยังไม่ลงใช่ป่ะโอเคพูเวสกลับมาพูเวสกลับมาพูเวสกลับมา
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
บอมบิมบอมบิมตรงสะพานตรงสะพาน
บี โอเคลูกเวสรอนะรอโฮโฮโฮ first gate first gate west shallow ห้าสี่สามสองหนึ่ง first gate west shallow หลังจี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  โอ้แล้วจีเอพอดีเฮียจังหวะนี้สวยด้วยรอโฮโฮโชกโฮโชก
มาแล้ว
รอรอรอดีมาแล้วใช่เดินสวิตมาเดินสวิตมาเดินสวิตมาแทงโฮแทงโฮไว้เดินสวิตมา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  ไหนตรงไหนพี่อกจับได้ปะแกชิ เดินสวิตมาคนสวิตแทงโฮนอร์เวสคำสวิต ไม่ไม่รีบรีบรีบวอกกี้เดินมาเดินสวิตเดินสวิต เยอะเยอะเยอะโอเคโอเคจะใช้ walk test keep walking
เดินไปเลย
โอเค come south east come south east look north west turn north west turn north west come back we come back we come back โอเคเดิน north west เดิน north west
Facing bridge now.
โอเค first gate first gate นะ first gate north west นะ shallow ห้าสี่สามสอง north west shallow เดี๋ยว come back come back come back defense เตรียม defense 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 โฮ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  บอกอัพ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 เตรียมนะเตรียมนะเขาจะสวน look north west look north west
แบร์ดิมาครับแบร์ดิ
north west shallow ในห้า สี่สามสองหนึ่ง north west shallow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  come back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  tank be careful tank be careful the bomb oh my god โอ้โหโหพี่พี่ไป
ให้มันเข้ามาในโชว์เดี๋ยวค่อยเอา
ดี พี เอส step up ไปไวหน่อยโอ้โหมีคนดูอยู่มีคนดูอยู่ลองพิมพ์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 
ขออิวคนหนึ่งมาทางเซ
อ๋อ be careful the be careful the bomb please ลีเกียลีเกียใครตายลีเกียมา
เริ่มขยับเข้ามาแล้วนะพี่
กูเช็คโอซีนะเดินสวิตมาเดินสวิตมาเดินแทงโฮเวสโอเคเดินสวิตมาเดินสวิตมาเดินสวิตมา
เอาไปพี่จับพี่จับ
เอาเอาโอเคเดินสวิตมาเดินสวิต come south east come south east come south east we got flank behind เดินสวิตมาเดินสวิตมาเดินสวิตมา
แทงแทงสปินโด
แทงแทงแทงสปินจับเลยแทงจับแทงจับแทงจับ
โดโดดโดดโดด
ข้างหลังสปินมาเดินสวิตมา come south east come south east แทงโฮ north west โอเค เดินเสาเดินเสามาเดินเสาเดินเสาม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 าโอเคเดินเสามาเดินเสามา first gate south deep นะ first gate south deep เดินมาเดินมาแทงซี่หน่อย south deep ห้าสี่สามสองเสาเสาเสามา first gate first gate first gate แล้วเหยียบเสามาแล้วเหยียบเสามาแล้วเหยียบเสามา walk south keep walking south east keep walking south east keep walking south keep walking south west แทง hold on east เดิน south west มาเดิน south west มาเดิน south west มาแทงซีซีหน่อยโอเคโอเคโอเคแทง come back แทง come back โอเค go west go west walk south west walk south west walk west walk west south west south west deep south west deep south west deep ในห้าสี่สามสองหนึ่ง south west south west deep on the choke south west deep on the choke and เออ push south west push south west push south west push push south west
มีแอปอยู่ที่เวิร์ส
โอเคข้ามข้ามข้ามมา push south west มา push south west นะข้าม south west มาข้าม south west walk south west walk south west come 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 south west ข้างหลังเป็นไงบ้างอะ
กำลังจะ
Get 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 people behind come north come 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 north
พระ
โอ้โหนี่
ขอ support มาแล้วคน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห walk north east
support
Get get the people get the people in front defend the front defend the front defend the front heal the front heal the front heal the front come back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  กลับมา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  come back come back come back เอาที่บอมกลับมาหน่อยที่บอมกลับมาหน่อย come back come back come back
ไอแบร์อยู่ไหนแล้ววิ่งเหรอดูไว้
ไอแบร์วิ่งแล้วไว้แล้วไว้แล้วรอโฮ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 แค่ซิโกโอเคผู้เสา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 เวทผู้เสาเวทผู้ก่อนผู้ก่อนผู้ก่อนผู้เสาเวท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 แทงถามมาแทงถามมารอนี่รอนี่ผู้เสาเวทมาเทิร์นออนอีสเอ้ขาเออเฟิร์สเกตเฟิร์สเกตนอนอีสโลนะห้าสี่สามสองเฟิร์สเกตเฟิร์สเกตเฟิร์สเกตนอนอีสโลคัมแบ็ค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 กลับมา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 แอนโฮแอนโฮแอนโฮลุกนอนอีสโอเครอรอโอเคโอเคต่อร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 อ
ไอ้มันรีเกียร์ไวนะมันรีเกียร์ไวกว่าเรานะ
ถอยมาถอยมาถอยมาแล้วปูเซาอีสปูเซาอีสคัมเซาอีสกลับมากลับมาลุกน้อยอีสฟูลเคาน์เตอร์ไนท์ห้าสี่สามสองหนึ่งฟูลเคาน์เตอร์ไนท์ฟูลเคาน์เตอร์ไนท์สองฟูลเคาน์เตอร์ไนท์ฟูลเคาน์เตอร์ไนท์คัมแบ็ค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 
ระวังโดน
กลับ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 
เขามีบอมวีปิ้งด้วยนะ
โอเคโอเคโอเคคัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็คบีแคฟูวิปปิ้งวิปปิ้งวิปปิ้งบีแคฟู
โอ้ my god อีแปด
โอ้โหเฟิร์สเกตเฟิร์สเกต
เติมเติม
เฟิร์สเกตเฟิร์สเกตโฮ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 เฟิร์สเกตนอนอิชาโร่นะห้าสี่สามสองนอนอิชาโร่กลับมากลับมากลับมาลึกไปเอาเฮ้ยตัวข้างในเราไอ้เกตตัวข้างในเราแทงในเราเนี่ย defend ข้างหน้า defend defend เอา front defend เอา front อ๋อลุกไอ้ defend อีบอมหน่อยดีรับอีบอมหน่อยฆ่าฆ่าคนนี้หน่อยมันจะเป็นคอลเลอร์คอลเลอร์ไฟที่ไหนแม่ตายตายคอลเลอร์ตาย
ทางซาเวสเขาลง
โอเคโอเค
เรา
เสาเสาเสาไหน
ซาเวสซาเวสซาเวส
เดินเสาเวทมาเดินเสาเวทมาเดินเสาเวทมาเดินเสาเวท
ซาเวสเขาลงนะซาเวสเขาลง
แทงแทงแทงตายเลยตายเลยเลยตายเลยตายตายเลยตายเลยเดินเสาเวทมาเดินเสาเวทมาเอเกเลยเอเกเลยเอเกเลยเอเกเอเกอาชิกันเอเกดิสกายคิวดิสกายคิวดิสกาย Walk south west walk south west ไปเรื่อย walk south west ไปเรื่อย walk south west ไปเรื่อยมีโชว์ข้างหน้าอีกเยอะเดี๋ยวนี้ walk south west keep walking south west แทง go ซีซีแทง go ซีซีแทงรวบนำหน้าไปเลยแทงรวบนำหน้าไปดิสไลด์นำหน้าไปดิ
พี่มันตามมาแล้วมันตามมา
Keep walking south west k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 eep walking south west
ลองรับหน่อย
Keep walking south west keep walking south west เหยียบ south west มาเหยียบ south west มาแทงเข้าไปซีซีแทงเข้าไปซีซีรออะไรแทงเข้าไปซีซี south west ทั้งหมดลุก south west นะ south west deep อย่ามา south west deep ห้าสี่สามสองหนึ่ง south west มา south west deep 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 west deep west deep แทงแทงโฮนอน east เรากลับเรากลับเรา east turn north east turn north east turn north east
รอบก่อน
Turn north east กลับมา turn north east กลับมาฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวแทงหน่อย come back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  north east come back north east come back north east and โฮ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  ผู้เวสนะผู้เสาเวส ปัญหาลงเสาได้ป่ะปัญหาลงเสาเดี๋ยวเล่นวิ่ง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  Careful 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 วิชวโอเค nice nice nice
อ่าทางทาง south west เขาจะมาทางทาง west ทาง west ทาง
โอเค
west เขาจะมา
ปล่อยปล่อยปล่อยให้มาให้มามาใกล้ๆขี้เกียจวิ่งไล่แล้ว โอเคโอเคโอเค
เขาอยู่ในกลาง
โอเคโอเครอรอฟังฟังเดิน north west มาทุกคนเดิน north west มาเดิน north west มาแถว hold north east we go north west โอเค walk north west walk north west walk north west walk walk north west north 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 walk north west go north west keep walking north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  we kiting we kiting we go north โอเค on the ping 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 เขาตามปะ
ตามมาตาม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 
โอเคโอเคแทงกลับแทงกลับมาเดิน north มาเดิน north มาเดิน north keep walking north keep walking north keep walking north west โอเค we turn back south we turn back south โอเค we turn back south ระวัง bomb ระวัง weeping นะ Walk south walk south walk south walk south look east โอเค the walk east walk east walk east walk south east walk south east โอเค walk east walk east
จับหน่อยดิ
รอรอรอ first gate first gate นะแทงในเรานะห้าสี่สามสอง first gate อีสามครับ nice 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 โฮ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 เฮียโอ้โห walk south east โอเค walk south east be careful the bomb be careful the bomb spot
เอาเวสเอาเวสข้างบน
โอเค walk south east walk south east come
บอมไฮกาวบอมไฮกาวบอมไฮกาว
โอเคโอเค walk south east walk south east walk south east แล้ว look high ground look high ground look bomb bomb spot เอา
เสาบอมสเสาบอม
South deep south deep five four three two one south deep south deep
เท้าตรงเท้าเออตีบอล
South deep south deep south deep on the bomb bomb spot nice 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 keep the bomb
บิมสตอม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 
And walk north east
บิมอยู่ปากชกบิมอยู่ปากชก
Kill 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 the bomb spot kill the bomb north east north east north east Yo look north east look north east Shallow north east five four three two one now come back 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 โลขาข้างหน้าหน่อยโลขาข้างหน้าเตรียมรับนะโลขาข้างหน้าเตรียมรับโฮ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  Defend on front defend on front โฮโฮ nice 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 โฮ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  walk in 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 บอกยาบอกยาบอกยา walk in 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 defensive defensive เดี๋ยวบอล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  look north east
ปัดเสาอีปัดเสา
east deep east deep อีกห้าสี่สามสองหนึ่ง full gate east deep full gate east deep มา full gate east deep มา full gate east deep มาโอเค run them to run them to walk south east walk south east เตรียม defensive defensive walk south east walk south east full gate south east
บิมอยู่ข้าง
five four three two one south east
ทางเวสทางเวสทางเวส
Full gate full gate full gate south east and we keep walking south keep walking south run them run them to run them to walk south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 keep walking south keep walking south keep walking south keep W
จะเทิร์นมันจะเทิร์นชก
โอเค turn north turn north everyone turn north turn north โอเค listen listen walk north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  turn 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 west
อามินอามินมา
Come north west Look west, look west on the same choke choke เดิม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 ทุกคน choke เดิม come west, come west choke เดิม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  look west, look west. First gate west shallow five four three two one. First gate, first gate. And we keep walking southwest, keep walking southwest, keep walking southwest. Walk south southwest, walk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  southwest. Keep walking southwest five four three two one now. ตายตายตาย catching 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 เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เจ็ดไม่แล้วก็เทคทองกูไอ้เปรตมีใครเอาย่างซาชิหยิบไปได้ปะ
Vortex อยู่บนเทอรี่ครับผม
รอรอรอเพื่อนรอเพื่อน come back, come back น้อย regroup regroup regroup.
ใจเย็น
Don't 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 hit, don't hit, don't hit level ninety-nine, don't hit level ninety-nine. จบแล้วจบแล้วมา north east มา north east มา north east.
Vortex อยู่บนเทอรี่ที่เอ็ดครับ
โอเคโอเคโอเคมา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 